ทุกคนรีบมาทำตอนนี้เลยค่ะ เพราะว่าคนเล่นน้อยมากๆเลยนะคะ กับนี่เลยค่ะ มงกุฎดาวสีดำแดงบอกเลยใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย แนะนำเอาไปใส่วันฮาโลวีนนะคะน้องๆมันก็สวยดีนะ และของชิ้นนี้นะคะน้องๆแจกเพียงแค่ ห้าพัน ชิ้นเท่านั้นไปดูกัน เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ และเมื่อน้องๆเข้ามาน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะเพราะของมันแจกทุกวันเลยนะ วันนี้นะคะยังน้อยกว่าเมื่อวานนิดนึงนะคะกับเวลานั่นเอง วันนี้นะคะน้องๆจะต้องยืนอยู่ใน map map นี้เป็นเวลา สามร้อย นาทีหรือเท่ากับ ห้า ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ซึ่งหากน้องๆนะคะต้องไปทำ map อื่นก่อนอะไรอย่างนี้นะแล้วออกไปเนี่ยกลับเข้ามาเวลาก็จะเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ถูก reset อะไร รีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะน้องๆก่อนที่ของมันจะหมดเพราะมันต้อง on นานอยู่เด้อวันนี้มีคลิปเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อย่าลืมมาดูด้วยนะคะ พี่แป้งลงทุก สิบห้า นาทีหรือครึ่งชั่วโมง มาดูด้วยกันนะจ๊ะ bye bye จ้า